เข้ามาทิวถ่ายรูปก่อน
นี่ถ้าเขาหน้าเป็นตัวรับได้ไหม มัน ถ้ากูนายวันนี้เดินในกอง
โร
อายุวันนี้ในกอง ชอบไหมผู้ชายหน้าตาแบบนี้ นี่ถ้าคิวขึ้นวันนี้เราคิดนะ โอ้ยไม่อยากขุด
สี่ดาวอย่างนั้น
ไม่เธอต้องขึ้นมานั่งคอยเดี๋ยวให้ที่ยาวเลยจะตึกขึ้น ต่อเช้ามาเลยไม่เราได้ครับไปให้ถึง4 ดาวหน่อยนะครับ พี่เคยมีประสบการณ์เกี่ยวกับผีมันก็ไม่เคยนะครับ พี่มุนไม่ยอมเข้ากล้องทุกคนต้องไปให้ถึง4 ดาวแล้วเดี๋ยวพี่มุนจะเข้ากล้องเลย
ไปวันเดียวขึ้นไปรถไป เธอไปอาบน้ำเธอไม่มีนาฬิกาให้ท่านมาดิยะ
มันใช่แบบนี้สิ
มันร่วมเกินเข้าวะ ตอนไรแต่มึงท่องก็ทีทีเก็บไม่แล้วมันน้ำท่องพุงกู
ไอ้ก็ตึกตึกปีก็ไม่ก็
มันน้ำท่องพุงกับเธอนั่นไม่รู้เรื่อง
ไอ้ เจ้าบ้ากันเนี่ยว่ากุยกุยกุย
กูยังขี้
มันท้ายดุดยังครับ
จำมือดิ จำมือดิยังไม่รอด
มาแล้ว เอาร้องเพลง
ตายไม่รู้ตึงเยอะไหนก็อยากรู้นะโอ้
เพลงกันร้องอ่ะเพลงกันได้ก็เธอร้อง เธอส่งมาก็เขาบันทึกกันหน้าเพลงนั้น อย่าส่งเลยพี่ ตอนเธอกอดฉัน หัวใจเธอ กอดใคร ที่รักเธออยู่กับฉัน แล้วใจเธอมันยังคงเป็นของใคร อย่าฝืนเลย ที่รักรักเธอ
เดี๋ยวเย็น
เลย FC นะครับวาทีคุณพ่อสวัสดีพี่บอยครับ ทำไมพี่ละมุนทำหน้านั้น ขัดอุ่นมันเนี่ยพี่เรียนยังอยู่ในค่ายมันยังอยู่เนี่ยไม่รู้ไปไหนมั้ง
กูไปอาบน้ำว่ะ
เดี๋ยวนะ
น้ำไม่ออกน้ำไม่
ตอนเธอกอดฉัน หัวใจเธอกอดร้องไง
ไม่เอาเถินดีไม่ตรงคีย์ก็ร้อง
เอา นี่ไง
ไม่ซื้อไม่รู้
เอาเธอเลยร้องมาแบบเนี้ย
ไม่เอา
มันช่วงนี้ไง ตอนเธอกอดฉัน หัวใจเธอ กอดใคร ที่รักเธออยู่กับฉัน แล้วจะเอาที่ผู้ชายจะลงตามผู้หญิงจะลงสูง ไหนไหมคนเสียงผู้หญิงมันจะสูงกว่าผู้ชาย เก้าอี้นี่ก็ดัง
ตอนเธอกอดฉันหัวใจเธอกอดใคร
กอด
ที่รักเธออยู่กับฉัน
เสียงเหมือนวัว
และใจเธอมันยังคงเป็นของใคร อย่าฝืนเลยที่รัก ไม่ได้วะตั้งแต่ร้องเดียว
รักใครบ้าง ผ่านไป ไปสับไปหาคนนั้นของเธอ
เธอเปิดหน้าต่างเหรอยุงเข้า
แม่เสียงมีน้ำมันได้ยินหรือไม่ เสียงพี่มนต์น่ารักไม่รู้น่ารักไปไหม ฉลามทานตะวัน
อ่านทำไมอ่ะ
จะเก็บมันเอาไว้ ในใจ ให้ลึ
ร้องผิด
กลงไปอะไรเนี่ย ลองเผื่อ จะเก็บ
เอ้ยไม่รู้แล้วแต่ว่าไม่เกี่ยวกันนะ
มา เอาฉลามกูไม่มีฉลามทานตะวัน อยู่กับเขาดูแลกันดีๆเด้อ สิ่งร้ายๆก็อย่าพบเจอเจอแต่สิ่งดีๆอยู่กับเขา กับเขาหลายๆก็อวยพรให้จากผู้ชายคนนี้ ให้เจ้าสองคนโชคดีให้เจ้าสองคนมีความสุขให้โยนทุกมาหาอาย
ที่อาบน้ำนี่แต่ว่า
นี่กาแฟโอ้น่าถือละ
ยิบเบียร์
แค่คอปีเดียวเนี่ย
ยิบชา
เออหยิบช่างเนี่ย
ก็มาเข้าปีเดียวเอง
หยิบช่างหยิบชี่เนี่ยไม่จำได้ เดี๋ยวเขาอยู่เราเขาอยู่ช่วง อย่างน้อยน้อยก็มันเป็นหนังเรื่องหนึ่งจึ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 ง
ที่มันกระตึ้งเม็ดจะให้น้อง
อัมปังกึ่งกึ่งปังลึงกึ่งกึ่งจึงกึ่งบัดดึงกึ่งกึ่งดึงกึ่งกึ่งกึ่ง
น้องมันแดงมาพูดน้องแกง
ดึงกึ่ง กันแล้วก็ตัก รวยเลยทุกคนไปคอมเมนต์เลยว่ามันนั่นแหละ
เธอเข้าไปเอฟรองเท้าแตะเธอเลยคูนะ
มันดึก เอฟอะไรลาว
นั่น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 ทำคู่ทำคู่เฮ้ยรองเท้ากูแล้วว่าทำคู่
บางข่าวว่าไม่เข้านะ แชมพูจริงจริง ผู้หญิงสมัยนี้อีหาแฟนที่ไม่วอเรามีไหม อืม อืม มินนะหมดเลย
ออกมาเลย
มินนะ
กดเลย
แย่งกดไปนะ
นอนแล้วนะ
ทุกคนนี้ผมร้องเพลงน้องเบสโอ้มันเจ๋งดังนะเขานอนกันหมดเลย
เมื่อวานครับแค่พอที
เฮ้ยผมเลยเวลามาแล้วทุกคนผมอยากได้สีดาวครับ โอ้ทำมาไม่ได้บางอะ อย่างน้อยน้อยมันก็เป็นหนังเรื่องหนึ่งปึงลึงกึ่งกึ่งกึ่งจึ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 ง นำว่าอร่อยนัก ชอบบรรยากาศที่อยู่แห่งคืนไม่ไรที่มีกับเพื่อนรู้ใจ บางคิดยังไงกับพี่มนต์ไม่คิดเผื่อ
ข่อยทำ
ลองได้แบบ ฉันสลับตาตะวันจะอยู่ในใจทุกคนตลอดไป ผมตั้งแต่ไหวผมตรงนี้เอาผมลงไม่ได้เลยปิดหน้าภาคไม่ได้นะ มันเยอะเรียบร้อยเลย
คอยไว้ตรงพุ่มในปฏิทิน ปฏิทินที่พ้นข้ามปี
ใช่เลย
แต่ละเข็มนาทีที่ลาผ่าน
นี่คือทำแบบ จริงนะจะคิดว่ามีเมียสี่คนจริงไหมจริงครับยังมีเมีย สักสี่คนนะครับเมื่อก่อนก็มี7คนดู แต่ตอนนี้ฮะช่องคนได้ก่อน หน้าตาปนเรานะครับ
อย่างยากต้องคนละนะเซ็ตนี่
มีแล้วเว้ย
ที่กูเชือกเชือกเข้าเสื้อให้ได้
มีแล้ว พี่มูลร้องเพลงให้ฟังหน่อยสี่ดาวก่อนกดตีทั่วก่อนเดี๋ยวผมรอให้มันลงเพลงหรือเอาตา
ไม่ร้อง
มาสี่ดาวเดี๋ยวจะลง นี่เกถึงสี่ดาวเนี่ย อย่าแรงตายดูพี่มูล อร่อยอะครับมันแรงเลยทีอะครับไม่ได้พูดอะไรเลยนะครับ
อะไร
ไม่รู้ครับ รับไปละ วันนี้เหนื่อยทั้งวันเลยบางในลูกแฝดชายหญิง อะไร
ไอ้น้ำตรงนี้ด้วยมานี่ ส่งโบะอะไรกูวะ เมียนี่พุ่งมากระทบมา ชวน เห็นจูดี้ยัง
จูดี้เคย
ไอ้เชี่ยเจอเคยติ๊กตอกน้องเนี่ยมันกินอะไรในธาตุมาอยู่ในธาตุทุ่งมาเขาเข้าแบบความธาตุอ่ะ
ไม่เคย
มันจะเหมือนจูดี้
อะไรไปอยู่เรียกจูดี้จูดี้ ถูกครับผมลงแล้วผมง่วงนอนมากนี่ไม่ได้กินข้าวทีเมื่อกี้ไล่เฟซค่ายเสือตอนนี้มาไล่หนึ่ง